สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนถึงวิธีวัดสัดส่วนของร่างกายค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะ เวลาที่เราต้องการจะลดน้ำหนักหรือเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยนะคะ การชั่งน้ำหนักเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นตัววัดเพียงอย่างเดียวที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเมื่อเราออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยนะคะ น้ำหนักเราอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ เพราะเรามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งการวัดสัดส่วนของร่างกายเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวบอกได้ค่อนข้างดีที่สุดอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่จะบอกเราได้ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มขึ้นพัฒนาขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาสอนวิธีวัดกันค่ะ เราก็จะมาวัด 7 ส่วนของร่างกายหลักๆนะคะ ใครมีสายวัดที่บ้านนะคะ เราจะเลือกแบบที่เป็นเซนติเมตรหรือว่าเป็นแบบนิ้วก็ได้นะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็บันทึกอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มกันที่อกก่อนนะคะ ช่วงอกกางแขนค่ะ คราวนี้นะคะ เวลาเราวัดช่วงอกนะคะ เราจะวัดในช่วงของที่เป็นกึ่งกลางของอกเราพอดีนะคะ แล้วเวลาวัดนะคะให้หายใจออกค่ะ ปล่อยผ่อนคลายสบายๆนะคะ ให้สายอยู่ตรงกลางอกเลยแล้วเราก็วัดนะคะ เราก็บันทึกเก็บเอาไว้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเป็นหน้าแขนหรือว่าท่อนแขนช่วงบนของเรานี่เองนะคะ เราจะดูกึ่งกลางระหว่างหัวไหล่มาจนถึงข้อศอกนะคะ แล้วก็เป็นกึ่งกลางส่วนใหญ่เราก็จะประมาณปลายแขนเสื้อของเราค่ะ วัดให้รอบนะคะ แล้วก็จดเอาไว้ ต่อไปนะคะจะเป็นท่อนแขนก็คือท่อนแขนล่างนะคะ ตั้งแต่ข้อศอกมาถึงข้อมือเหมือนกันค่ะ กะประมาณตรงกลางนะคะพันให้รอบนะคะ ดูให้เป็นรอบนะคะโอเค แล้วก็จดไว้นะคะ เหมือนเดิมต่อไปค่ะ เป็นเอวนะคะ ในช่วงเอวเนี่ยนะคะ เราจะวัดจากช่วงที่เป็นสะดือของเราค่ะ สะดือของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ให้เส้นนี้พาดผ่านสะดือ ให้สะดือของเราอยู่ตรงกลาง ก็จะทำให้ทุกๆ ครั้งที่เราวัดในช่วงเอวเนี่ยนะคะ อยู่ในที่เดิมนะคะ ถ้าเราวัดจากสะดือของเรานะคะ ต่อไปค่ะ เป็นสะโพก สะโพกเนี่ยเราจะดูจากช่วงที่กว้างที่สุดของสะโพกนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีช่วงที่สะโพกผายออกมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกจากจุดที่กว้างที่สุดของสะโพกนะคะ หันให้รอบแล้วก็จดวัดเอาไว้ค่ะ ต่อไปเป็นต้นขาค่ะ ในส่วนของต้นขานะคะ เดี๋ยวเราจะวัดตั้งแต่กระดูกสะโพกด้านบนนะคะ มาจนถึงเหนือเข่าของเรานะคะ วัดในส่วนของกึ่งกลางนะคะ เหมือนกับต้นแขนเลยนะคะ โอเค ทีนี้เราก็ดูว่าวัดโดยรอบนะคะ ว่าได้เท่าไหร่แล้วเราก็จดเอาไว้ค่ะ หลังจากต้นขาแล้วคราวนี้มาที่น่องกันบ้างค่ะ น่องเราก็จะดูส่วนที่กว้างที่สุดของน่องของเรานะคะ โอเค ส่วนที่กว้างที่สุดค่ะ แล้วก็จดบันทึกเอาไว้ ครบแล้วค่ะ การวัดสัดส่วนของร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะวัดส่วนไหนนะคะ ขอให้จดในมาตราเดิมนะคะ ก็คือว่าวัดเป็นเซนก็บันทึกเป็นเซนไว้ วัดเป็นนิ้วก็บันทึกเป็นนิ้วเอาไว้ค่ะ แล้วเราค่อยมาดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกายกันค่ะ